โอ้ย โอ้ย ชีวิตยังมาลำบากแท้ โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้อ้ายธันวา จะมานำเสนอเมนู ไก่อบปี๊บครับผม เนี่ยครับ
Okay. Yeah.
จะมาลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ตอนนี้เป็นกระแสที่มาแรงมากๆครับผม ไก่อบปี๊บแบบไม่ใช้ฟาง สิมาลองทำเบิ่งครั้งแรกครับผมว่ามันสิเป็นจังได มันสิสุกบ่ มันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเด้อ มาลองเบิ่ง กระแสกระแสตอนนี้มาแรงมากครับผม มา ผมจะทำให้ดูว่า มันสิเป็นตะกินบ่ ลุย มา วัตถุดิบของเราก็คือ ไก่เนื้อครับผม ไก่เนื้ออบ สิได้เนื้อบ่เหนียวครับ เครื่องปรุงครับผม เครื่องหมักเครื่องหมัก ตะไคร้ รากผักชี ซอสปรุงรส และก็ซอสหอย ใส่เข้าไป เครื่องหมักครับผม ใส่เข้าไป กระเทียม ทุบทุบทุบ เพื่อความหอม ใส่เกลือหน่อยนึงครับ อ่ะพอ สีเข้ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค ใส่น้ำไป ครึ่ง ขัน อ่า ส่วนน้ำในขวด ก็ครึ่งขวด เป็นการทำครั้งแรกนะครับเด้อ จักสีเป็นแนวไหน
Okay.
มา
Yeah.
จากนั้นก็ใส่ไก่ของเราเข้าไป ขวมบ่ล่ะ โอเคได้ได้ได้ จากนั้น ปี๊บ งุ่มเลยครับ อ่าพอดีเลยพอดีเลย อ่ะ พอนี้แล้ว รอชมนะครับรอชมเด้อว่าสิได้กินบ่สิไหม้บ่สิสุกบ่ อ่ะรอติดตาม กินใหม่แล้วกินใหม่แล้ว มาบัดนี้ได้เวลาอันสมควรที่จะเปิดแล้ว หลังจากที่ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที และกะ ใส่ทานไปสองรอบครับผม มาลุ้นกันเบิ่ง ว่าสิได้ หรือสิไหม้ <laughs> แต่ว่ากินไหมแล้วพี่น้อง มามามาลุ้นซอยกัน อุ้ยแต่ว่าหอมหอม หอมหรือไหมวะนี่ มา
Two hours later.
ขอบอกว่าสุดยอดสุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หอมหอมหอม สุดยอดเลย บ่ได้บ่ได้อืม โอ้น่ากินขนาดเลย ครั้งแรกครับผมทำครั้งแรกครับผมสุดยอดเลย มา บัดนี้ได้เวลา ชิมแล้ว บุ้งบุ้งนะ หอมดีหอมดีเขาท่า
Wow. หนังเปื่อยยุ่ยเลย
หนังเปื่อยยุ่ยเลย อืม ดูนะหนังยุ่ยออกเลย เปื่อยดี ฮ้อนฮ้อนเดี๋ยว โอ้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  มาที่นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง หอมหอมควนออกเลย
Oh no!
หนึ่งชั่วโมงกับสามสิบนาทีสิพอดีครับผม ใส่ทานไปสองทานสองรอบ พอดีเลย
Okay. Yeah.
อาจจะสุกเกินไปด้วยซ้ำ เปื่อยเลย ถ้ามีน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มสุดยอดเลยเพราะว่าเฮาหมัก น้ำจิ้ม น้ำหมักมันบ่เข้าไปเนื้อไก่ หอม สุดยอด หนังกรอบๆครับผม หนังกรอบดีขนาดเลย อืม สุดยอดครับผม คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ ลองทำมึงนะครับผม คลิปนี้ ไก่อบปี๊บแบบไม่ใช้ฟาง นี่เลย อ่ะแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวผมขอตัวโซ่ยก่อนบัดนี้ ลาเลยครับผม บ๊ายบาย